สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้แก้วนุ่งซิ่นผ้าไหมแพรวาของกาฬสินธุ์นะคะ ไปร่วมงานนุ่งซิ่นเที่ยวของชมรมของศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาเป็นชมรมที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและเผยแพร่ อนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้นุ่งแพรวา สีแดงเป็นลายดั้งเดิมนะคะ แล้วก็คาดเข็มขัด เข็มขัดเป็นทองเหลืองค่ะ มีพี่สาวที่น่ารักซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านผ้าคลุมไหล่แพรวาที่ใจดีมากๆเลย เขาให้ใช้ผ้าคลุมไหล่ของเขาโชว์เดินโชว์ในงานได้เต็มที่เลยค่ะ ตอนแรกก็เกรงใจเกรงใจเพราะราคาแพงมากๆนะคะ ผืนหนึ่งค่ะ บางผืนนี่เป็นแสนเลยนะคะ แต่ตรงนี้เขาก็มาขายลดราคาเยอะเลยค่ะ เหลือ 30,000 40,000 อะไรประมาณเนี้ย แต่เราก็ยังไม่มีเงินซื้อนะคะ เขาให้ใส่ เขาเอามาใส่ให้เลย มาคลุมให้เลยค่ะ ให้คลุมเดินโชว์บนเวที แล้วก็เดินข้างล่าง แล้วยังอธิบายถึงรายละเอียดของผ้าคลุมนี่นะคะ เขาบอกว่าตอนแรกก็เป็นผ้าสะสมของเขาอะค่ะ เขาก็เอาลายจากในหนังสือที่เขาบันทึกไว้อะไปให้คนเฒ่าคนแก่ระดับบรมครูนะคะ ลายเหล่านี้ คนที่อายุต่ำกว่า 50 นี่ทอไม่ได้เนาะ เขาบอกเพราะว่าละเอียดและแบบใช้สีเยอะมากอะค่ะ ไหมอะ บางอันก็ใช้ไหมคำด้วยนะคะ พอดีแก้วก็ใส่ผ้าซิ่นแพรวาไปด้วยเนาะ เขาก็เลือกผ้าคลุมไหล่ที่ให้เข้ากับผ้าซิ่นแก้วนะคะ เขาน่ารักมากค่ะ ผ้าคลุมไหล่หรือผ้าเบี่ยงนะคะ คนภูไทยเขาจะเรียกนี่ค่ะ ผ้าแพรวานี่เป็นใครๆก็รู้นะคะว่าเป็นราชินีแห่งผ้าไหม และที่ขึ้นชื่อก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ของเรานั่นเองค่ะ แก้วก็มีสะสมไว้หนึ่งผืนก็พอค่ะ เพราะแพงมากๆพี่น้อง เราจะมีเยอะไม่ได้นะคะ ผืนที่แก้วใส่นี่ก็เกือบ 20,000 นะคะ ผืนหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นลายดั้งเดิมค่ะ ลายง่ายๆ ไม่ใช่ว่าง่ายนะคะ ลายดั้งเดิมไม่ถี่ไม่แน่นเกินไปนะคะ แต่ตรงผ้าคลุมไหล่นี่เป็นลายที่แบบเขาเอาลายหลายลายมาผสมกันมากแล้วแน่นมากพี่น้อง ใช้ด้ายตั้งสี่เส้น ไม่ใช่ด้ายสิ พูดผิด เส้นไหมค่ะ เป็นไหมบ้านนะคะ นิ่มมาก แล้วลายแน่นมากพี่น้อง กลัวจังเลยใส่แล้วกลัวจะทำของเขาเป็นรอยขีดข่วนนะคะ ต้องดูแลอย่างดีนะคะ ก็ฝากชมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคำอธิบายสัมภาษณ์น้องเขา เขาก็จะอธิบายให้ว่าลายไหนยังไงทำยังไงนะคะ บอกราคาหน่อยค่ะผืนนี้เท่าไหร่คะเนี่ยค่ะ
อ่า
อันนี้เขาเรียกลายอะไร
ผืนนี้มีผืนเดียวนะครับ
จ้ะ คือลายอะไรคะ
ลายลายมันเก็บลายไม่รู้กี่สิบกว่าลายมั้ง
อ๋อรวม
เกินนับเนี่ยเฉพาะตีนก็
จ้ะ
หนึ่งสองลายหน้าคู่
ค่ะ
สาม
โอ
สี่
้
ห้า
จ้ะ
ห้าลายครับเฉพาะช่วงนี้นะครับ
เฉพาะตีนนะค่ะ
ครับ
ข้างบนอีกเลยไม่รู้จะบอกว่ากี่ลายใช่ไหมคะ
ครับ ผืนนี้อยู่ที่
อลังการมากผืนนี้
30,000ครับ
30,000ถ้วนเหรอคะ
ครับ 30,000ถ้วนครับ
นี่ค่ะ30,000ถ้วนนะคะผืนนี้เป็น
30,000
ผ้าคลุมไหล่ ก็อย่างที่รู้กันว่าแพรวาเมื่อก่อนเขาเป็นผ้าคลุมไหล่เนาะ
เพราะว่าใช้ไหมสี่เส้นหนา
จ้ะ หนามากๆแล้วนุ่มมากเลย
ครับ
นุ่มละมุนมือที่สุดเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาทำแต่ผ้าคลุมไหล่ตอนนี้ก็เป็นผ้าถุงผ้าอะไรด้วยเนาะ สมเด็จท่านไป
ถ้า ผืนนี้เป็นอเจ้าอันเนี้ย
นี่ใช่โอ๊ย ผืนนี้
ปราบเซียนปราบเซียนตรงที่ว่า ลายต้นสนปกติจะอยู่ที่ตีนจะขึ้นที่ตีนใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าช่างน่ะขึ้นที่ด้านข้าง
โอ้เอามาไว้ด้านข้างด้วย
ปราบเซียนตรงที่ว่า คุณจะต้องขึ้นด้านข้างซ้ายกับขวาจะต้องเหมือนกันเท่ากัน
ค่ะ
จบที่เดียวกัน
โอ้ย
ซึ่งถ้าไม่เซียนทำไม่ได้
ทำไม่ได้จริงๆด้วย
ครับเพราะว่าเขาจะต้องจบปลายจบปลายซ้ายปลายขวาเท่ากันทุกจุด
ค่ะ แล้วทำยังไงเราดูออกมาเหมือนเป็นมุกเป็นทองจริงเนาะวิบวับเนาะแปลก ไหม
เนื่องจากว่าไหมสี่เส้นเนี่ยจะทำให้ตัวลายเนี่ยนูนขึ้นมา
ค่ะ ใช่
ครับ
เหมือนประดับด้วยมุกด้วยทองอะไรคริสตัลจริงๆเลยเนาะ
ครับ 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 ยากตรงนี้
อุ๊ยดูข้างล่างดูข้างหลัง
ตอนที่เขาเก็บ ด้าน ด้านหน้าฟืมจะเป็นแบบนี้นะครับ
จ้ะ
ลายที่เก็บสีนั้นอยู่ตั้ง
จะอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
จ้ะ
จะไม่เหมือนภาคเหนือ
ภาคเหนือนี่อยู่ข้างบนใช่
ใช่ภาคเหนืออยู่ข้างบนแต่ผู้ไทยอ่ะลายอยู่ข้างล่าง
จก ใช่ค่ะ
ใช้นิ้วก้อยเกาะ
จ้ะแต่จกของแม่แจ่มอะ
พอเสร็จปุ๊บนะเขาถอดไม้อะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเก็บไหม
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ตัว เนี้ยไปเกาะ เขา
จ้ะ
ก็จะตัดไหมแล้วก็มัด มัดเป็นจุกเป็นจุกเป็นจุกเก็บไหมเพ่ราะเวลาเนี่ยครับ
ใช
เวลาเราใช้ก็เราก็ไม่ต้องไปอัดกาว
ค่ะ แล้วเราจับดูไม่รู้เลยเนาะว่าเป็นปมอะเนาะ
ก็ใช้สบาย ใช่
เขาทำได้โอ้โฮ
ไม่รู้ครับละเอียดมาก
ผืนนี้ประมาณกี่เป็นปีถึงไหมคะ
ใช่ครับ <chuckles> ปี
ปีหนึ่งอะเนาะปีกว่าด้วยมั้ง
ครับปีกว่า
เพราะละเอียดมากอะ
ครับ
โอ๊ย
กี่ทอนี้ อยู่ในบ้านนะครับกี่ทอมันอยู่ในบ้านกับบนบ้านไว้ข้างนอกไม่ได้
จ้ะ ไว้ข้างนอกกลัวโดนขโมย <chuckles>
อันนี้เป็นไหมคำ
ค่ะ
ไหมคำก็คือไหมแล้วก็มี ใช้ไหมทออีกทีหนึ่ง
ไหม จ้ะ
ผสมดิ้นเข้าไปนะครับ
โอ้โฮ
ยากเข้าไปอีกเพราะว่าอะไร ปกติก็คือเขาจะไม่ทอใส่กันเพราะว่า
ค่ะ
เวลากระทบฟืมอ่ะ ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่า
จ้ะ
นะครับนี่ยากตรงที่ตรงนี้เขาต้องแน่น
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วก็แน่นจริงๆด้วย <chuckles> เก็บ
ค่ะ
<chuckles> จริงๆด้วยเพราะไม่มีผืนที่สองอีก
ใช่โอ้โฮสุดยอด
ทำยาก
อันนี้ของจังหวัดอะไรคะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
พอผืนเดียวแล้วก็จบ
อำเภอบ้านโพนหรือเปล่า ไม่ใช่
พอเสร็จแล้วก็จบไปเลย
จ้ะ มีอย่างละผืนเนาะ
ครับอย่างละผืน
แล้วเขาได้เขียนลายไว้ไหมคะคนทอหรือว่าจำเอา
มีตำราผ้าลายที่เก็บไว้เป็นตำราครับ
ค่ะแล้วก็มาแกะลายเอา
แล้วก็เราก็มาเลือกเอาลายที่จะลงผ้า
โอ้แล้วดู
ครับ
เก่งมากดูยังไงว่าทอตรงไหนยังไงเนาะเว้ยอันนี้มีเหมือนมีดิ้นทองด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ ครับดิ้นทองนี่แหละครับไหมคำครับผม
นี่ถึงเรียกไหมคำจ้ะ โอ๊ยเนี่ย ดิ้นเงินดิ้นทองไหมคำ
คือ ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง
จ้ะ ผืนนี้ประมาณเท่าไร40,000 50,000
40,000ถ้วนครับเพราะว่าต้องคิดสนราคาไหมคำด้วย
จ้ะ ค่ะ ใช
ตัว่คำด้วยอะ แต่
อุ๊ยใจละลาย
ถ้าพวกนี้ก็จะราคาถูกลงมาเพราะว่า
ค่ะ
แต่หน้ากว้างก็หน้าสาม
เท่ากันใช่ไหมคะ
หน้ากว้างไม่เท่าครับอันนี้หน้ากว้าง40เกือบ50
ไม่เท่า ค่ะ
49
จ้ะ
อันนี้หน้ากว้างก็เดี๋ยวนะดูก่อนเท่ากันหรือเปล่าอ๋อเท่ากัน
จ้ะ อุ๊ยขอบคุณนะคะ
อันนี้ยาว 2 เมตร 50
ขอบคุณที่ยังคงทอผ้าไว้อันนี้ผ้าย้อมคราม
ย้อมครามครับผืนนี้ ครับย้อมคราม
หอมๆนุ่ม
ก็เก็บลายเหมือนกันแต่คนละแนวครับเขาก็จะเก็บ
ๆค่ะ
ลายตรงนี้แล้วก็ขึ้นลายนี้
จ้ะ
ครับ อันนี้จะทอง่ายง่ายกว่าหน่อยก็เลยราคาก็จะไม่แพงเท่าไหร่
ค่ะ
ตัวนี้จะยาว2 เมตร 70 75มั้งจำไม่ได้ยาวมากถ้าเป็น
จ้ะ
ไม่มีไซส์เล็กอยู่เลยประมาณสัก3,000อย่างเงี้ยไหม
อ๋อ
นี่ ให้น้องคนน่ารักน่ารักเลย
ให้
<chuckles>
3,000 เนี่ย
น้องใส่หน่อยอ๋อทำไมน้องจะซื้อเหรอ
ไลฟ์สดนะเนอะ <chuckles>
น้อง
โอ้เอ้ยให้ลูกนกลูกกา
โอ้ก็ไม่ได้
ให้ลูกนกลูกกาเหอะ อ๋อผืนนี้
3,000เนี่ย
เพราะแต่ละผืนมันสองเส้น
แสดงว่าแต่ละผืนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
สองเส้น
มันเหมือนต้องใช้สองเส้นถ้าเส้นเดียวมันก็จะบาง
พอได้อย่างไรเนาะ
ฉีกกัน อ๋อแล้วทำไมวันนี้เธอถึงมาได้
ตรงกับวันหยุดนะครับวันหยุดราชการ
แล้วเอง
เวลาไม่ก็คือว่ายาวเพราะว่า นิยมยาวเพราะว่าเวลาเราเบียดมันจะ ลาย ถ้าสั้นมันไม่ได้ราคานี้นะ
กว่าแล้วนะ
ไม่ คือราคาเท่ากันแต่ยาวจะไม่ได้ราคานี้
ใช่แพรวาเหรอแต่เธอได้ว่าแพรวาไซส์ใหญ่ แล้วที่เธอสบายเนี่ยทำไมมันยาวสั้น
ปกติแพรวาเขาจะยาวแค่ไม่เกิน2
ทำไมของเธอไม่เห็นยาวสั้น
แน่ใจครับ
ยาว ทำไมแพรวาถึงไม่ว่าของแม่ไม่ของแม่ยาว
เวลาเขา
เก็บก็พับแบบนี้ค่ะ
ด้วยภูมิปัญญาของคนไทย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ
เอาด้านในออกมาไว้ข้างนอกนะคะ
ก็เป็นงานสร้างสรรค์
เก็บพับไว้อย่างนี้
นะคะ สำหรับภูมิปัญญาของคนไทยที่สืบทอดกันต่อๆมานะคะ
นี่คือลายด้านใน
ตอนนี้ก็จะเห็นเป็น งานทอผ้าที่มีลักษณะที่เป็นลวดลายดั้งเดิมนะคะ เป็นลวดลาย original เลยนะคะของแต่ละท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นขอนแก่นเนี่ยก็อาจจะเป็นลายแคนแก่นคูนนะคะ ถ้าเป็น
โอ้ยรักตรงนี้จบที่เธอ
ทางภาคอีสานนะคะลาย